ค่ะวันนี้เราก็เจอเภสัชกรหญิงอีกท่านหนึ่งนะคะพี่ปุ๋ยประทับใจผลิตภัณฑ์อะไรของเอเจลคะ
โอเคสำหรับตัวพี่เองนะคะที่ประทับใจมากๆก็เป็นอูมิเพราะว่าพี่เนี่ยค่ะมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคแผลร้อนในในปากนะคะซึ่งเป็นโรคที่เป็นกันทั้งบ้านเลยไม่ใช่เป็นโรคยิ่งมันเป็นอาการอันหนึ่งนะคะเป็นแล้วไม่มีอะไรมากแล้วค่ะเป็นแค่ครั้งละประมาณ7-10 วันเดือนหนึ่งก็เป็นแค่3 ครั้งเท่านั้นเองนะคะมันเหมือนตกนรกเลยแหละค่ะแต่มันไม่ทำให้เราตายนะคะแต่พอใช้อูมิไปแล้วเนี่ยค่ะพี่ใช้ประมาณ15 วันนะตอนแรกนี่ไม่เชื่อว่าสินค้ามันจะดีขนาดนี้แต่ใช้ด้วยตัวเอง15 วันเพราะว่าอาการแผลร้อนในในปากซึ่งเป็นเรื้อรังอย่างเงี้ยดีขึ้นแล้วหายไปค่อนข้างชัดเจนเลยเนี่ยประมาณ2 ปีกว่าแล้วแทบจะไม่มีอาการเกิดขึ้นเลยแล้วตอนนี้ก็ให้คุณแม่ทานให้พี่ๆน้องๆในบ้านทานแล้วประสบความสำเร็จตรงเนี้ยดีมากเลยเพราะว่าทุกคนมีแผลร้อนในปากเกิดขึ้นน้อยมากค่ะนะและอีกตัวหนึ่งที่ประทับใจมากๆก็คือตัวมินนะเพราะคุณยายคุณป้าของพี่อายุ80 กว่าปีเป็น82 ปีคุณป้าเนี่ยมีผมขาวมา20 ปีแล้วบนศีรษะท่านไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยแข็งแรงดีนะแต่ว่าท่านจะมีอาการปวดเมื่อยกระดูกนะคะท่านก็บอกว่าปวดเมื่อยก็เลยให้ใช้มินนะคะ2 เดือน3 เดือนทานไป2 กล่องนะคะปรากฏว่าผ่านไปสัก3 เดือนเนี่ยไปดูเนี่ยคุณแม่โทรมาบอกว่าให้ไปดูป้าไวเลยเพราะว่าผมที่ดำที่ขาวนะมา20 ปีเนี่ยกลับมางอกมีสีดำแซมขึ้นมาตอนนี้ผมท่านเป็นสีเทาๆจริงๆพี่จะมีภาพให้ดูด้วยจะไว้ present ตลอดแต่ว่าเจอกับตัวเองเลยบอกว่าโอ้ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะเรื่องของการดูดซึมแน่นอนนะมัน confirm ว่าเจลเนี่ยดูดซึมได้ดีมากจริงๆถ้าคุณทานแล้วคุณจะเห็นผลค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานนะคะ เบื้องต้นนะคะแนะนำว่าลองประเมินดูถ้าเราแข็งแรงดีเราไม่ได้มีโรคอะไรก็เป็นเอเจลคอนะคะถ้าเลือกมีเอ็กโซมีนูมินะคะทานนะคะเป็นประจำทุกวันแล้วก็ถ้ามีอาการหรืออะไรนี่อยากให้เห็นผลเนี่ยอย่างน้อย2 เดือนค่ะทานต่อเนื่องอย่างน้อย2 เดือนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทานต่อเนื่องเพื่อดูแลสุขภาพให้ดูเยาว์วัยแล้วก็ดูดีนะคะมีสุขภาพดีตลอดอย่างนั้นนะคะมันเหมือนอาหารค่ะข้าวเราต้องทานทุกวันเพราะฉะนั้นอาหารเสริมเราจะทานเพื่อดูแลสุขภาพเราก็ต้องทานเป็นประจำทุกวันด้วยค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณเภสัชกรหญิงของเราอีกท่านหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ